ฝากทุกคนกดติดตามช่อง Ma Fang Si กันด้วยนะ เวยเยข้ามภพมาพบรัก ตอนที่ 36 แก้แค้นโลกมายาเจ้าของร่างคนนี้เซ็งนิดหน่อย 5 วันเข้ากองถ่ายหนังตาครกุดตลอดเวลาตันหวายคิดว่าวันนี้ตนอาจจะต้องเจอโจทย์เก่าก็เป็นได้ สัมผัสที่ 6 ของคนเราบางครั้งก็แม่นยำจนน่าทึ่งยังไม่ทันเข้ากองตันหวายก็มองเห็นคนที่เจ้าของร่างเดิมไม่อยากเจอแม้กระทั่งตอนตายที่หน้าทางเข้ากองถ่าย ตันหวายหรี่ตาลงมองแฟนเก่าของเจ้าของร่างเดิมที่อยู่ห่างจากตนไปไม่ถึง10 เมตรอดตัดพ้อว่าเจอศัตรูบนทางแคบเสียแล้วไม่ได้ สุยยังเห็นตันหวายข้าวเกตหกระหตายเขาถูกพักงานอยู่ไม่ใช่หรือแล้วมาปรากฏตัวอยู่ที่นี่ได้อย่างไร ตันหวายคลี่ยิ้มพลางเดินเข้าไปตบบ่าสุยยังจู่ๆก็กล่าวขึ้นว่าพี่ชายเคยมีคนบอกไหมว่าชื่อนายตั้งได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไม่ใช่ไม่ดีหรอกหรือสุยยังฟังแล้วเหมือนกับสุยหยางตี้หนึ่งตัวยังมาจากคำว่าประชาชนผู้เคราะห์ร้ายอีกด้วย นายบอกมาซินี่ต้องเกลียดลูกตัวเองขนาดไหนกันถึงได้ตั้งชื่อแบบนี้มาให้หน้า สุยยังตัวแข็งทื่อเม้มปากถามว่านายมาที่นี่ทำไมกัน ตันหวายเลิกคิ้วไม่กล่าวตอบ สุยยังเห็นตันหวายไม่พูดไม่จา ก็นึกว่าเขาทุกข์ทรมานใจเลยมาเยี่ยมดูที่นี่จึงพูดให้กำลังใจว่าไม่เป็นไร ฉันรู้ว่าหนังของผู้กำกับเริ่มได้เล่นยาก คราวนี้ฉันก็โชคช่วยเหมือนกัน นายอย่าเพิ่งท้อใจไปเลย ถ้าหากว่านายเต็มใจพวกเรามาเริ่มต้นใหม่กันได้นะ พรืดตันหวายไม่ได้ทนกลั้นหัวเราะไว้เขาเมินสีหน้าแปลกประหลาดของสุยยางหัวเราะจนเกือบจะยืนตัวตรงไม่ไหว หัวเราะจนพอใจแล้วตันหวายก็โคลงศีรษะกล่าวมั่นหน้าจริงๆคนประเภทนี้โคตรจะมั่นหน้าตัวเองเลยจริงๆตันหวายถือว่าแพ้ราบคาบ อย่าว่าแต่ตันหวายเองเลยแม้กระทั่งเจ้าของร่างเดิมก็ไม่ค่อยรู้สึกอะไรกับเขาแล้วพี่ชายคนนี้สมกับเป็นเด็กที่เจ้านายหญิงเลี้ยงดูมั่นใจตัวเองเหลือเกิน สุยยังเห็นตันหวายสบทรามาก็สีหน้าเปลี่ยนไม่รู้กี่รอบสุดท้ายบนใบหน้าก็หลงเหลือเพียงความสับสนเขายอมรับเขายังคงรักเยี่ยชิวแต่ความรักจะมีประโยชน์อะไรความรักแลกข้าวกินได้หรือในวงการนี้ความรักเป็นสิ่งที่เชื่อถือไม่ได้ที่สุดแล้ว หลังจากไปรายงานตัวในกองถ่ายแล้วตันหวายก็พาผู้จัดการและขนย้ายสัมภาระไปยังโรงแรมที่ทีมงานจองไว้ให้พวกเขาพร้อมกัน โรงแรมไม่นับว่าดีมากแต่ความสะอาดสะอ้านชนะเลิศอย่างน้อยก็ดีกว่าห้องพักเล็กโทรมที่เจ้าของร่างเดิมเช่าอยู่เป็นไหนๆหลิวหลิวจัดข้าวของให้ตันหวายเสร็จแล้วก็กลับไปถึงอย่างไรผู้จัดการก็ไม่มีธุระปะปังในกองถ่ายอย่างไรเสียจนกระทั่งตอนนี้งานที่ผู้จัดการควรจะทำเขาก็ทำไม่สำเร็จสักอย่างกลับทำงานเป็นผู้ช่วยอยู่ไม่กี่เรื่อง เนื่องจากยังไม่เริ่มต้นถ่ายทำจริงจังกองถ่ายจึงไม่ได้เลี้ยงอาหารตันหวายจัดการเก็บกวาดอย่างลวกๆเตรียมจะออกไปหาของกินสักหน่อย โรงแรมนี้คนไม่เยอะมากนักผู้มาพักที่นี่ล้วนเป็นคนจากกองถ่ายละครละแวกใกล้เคียงกัน จึงเก็บความลับได้เป็นอย่างดีลิฟต์ขึ้นขาเดียวลงขาเดียวแถมยังต้องรูดบัตรถึงจะใช้งานได้ตันหวายพอใจอย่างยิ่ง ในใจกำลังครุ่นคิดว่าจะกินอะไรดีขณะที่ตันหวายเดินออกจากลิฟต์หางตาพลันประกายวาบร่างทั้งร่างนิ่งตะลึงอยู่กับที่รูม่านตาหดตัวแน่น จนกระทั่งเมื่อได้สติกลับมาประตูลิฟต์ด้านข้างก็ปิดลงแล้วตันหวายเบิกตาโพลงอย่างไม่อยากจะเชื่อพยายามพิสูจน์ให้กระจ่างสุดชีวิตว่าตนไม่ได้เห็นภาพลวงตา เมื่อกี้คนคนนั้นเมื่อกี้คนคนนั้นทำให้เขารู้สึกคุ้นเคยเหลือเกินทำให้เขาคุ้นเคยเสียจนสับสนวาวุ่น ฟันเริ่มสั่นกระทบกันอย่างห้ามไม่อยู่ตันหวายแทบจะกัดฟันตัวเองจนแตกละเอียด ระบบคุณรู้หรือเปล่าว่าคนที่เดินเฉียดไหล่ผมไปเมื่อกี้คือใครตันหวายเอ่ยพูดน้ำเสียงก็ยังเจอแววสั่นเครือ ขออภัยท่านเจ้าของร่างขณะนี้ระบบยังไม่มีฟังก์ชันดังกล่าว ตันหวายเอามือยันกำแพงหลับตาลงแน่นสนิท ระบบความรู้สึกแบบนั้นมันช่างคุ้นเคยเหลือเกินผม ผมพอจะเดาออกอย่างหนึ่ง ระบบนิ่งเงียบไม่รู้ว่าควรจะตอบรับคำพูดของเจ้าของร่างอย่างไรเขาไม่เข้าใจความรู้สึกดังกล่าวของเจ้าของร่างจริงๆบางทีนี่อาจจะเป็นแรงดึงดูดระหว่างมนุษย์กับมนุษย์ก็เป็นได้ ตันหวายลุกขึ้นยืนไม่มีอารมณ์จะกินข้าวแล้ว กลับเข้าไปในห้องอีกครั้งตันหวายทิ้งตัวเองลงบนเตียงความคิดถึงยิ่งรุมเร้าแรงกล้ามากขึ้นเรื่อยๆหากไม่เคยพบเจอแสงตะวันเขายังคงสามารถทนรับความมืดมิดอันเดียวดายทว่าเมื่อพบเจอแสงตะวันแล้วความเจ็บปวดที่เขาได้รับจากความเดียวดายเช่นนี้ช่างทรมานกว่าแต่ก่อนเป็นร้อยเท่าพันทวี เจ้าวินเฉิง ข้าคิดถึงท่านตันหวายพึมพำ1สุยหยางตี้คือจักรพรรดิองค์สุดท้ายของราชวงศ์สุยผู้ได้ชื่อว่าเป็นทรราช ช่อง Ma Fang Si เวยเยข้ามภพมาพบรัก ตอนที่37แก้แค้นโลกมายาเจ้าของร่างคนนี้เซ็งนิดหน่อย 6 สภาพจิตใจของตันหวายไม่ดีเอาเสียเลยไม่สิน่าจะเรียกว่าย่ำแย่มากรอยหมองคล้ำเหมือนจะติดอยู่บริเวณขอบตาของเขาสะบัดอย่างไรก็สะบัดไม่ออก เมื่อคืนนี้เขาสะดุ้งตื่นตั้งหลายครั้งย้อนไปย้อนมาระหว่างความฝันต่างๆถึงกับแยกไม่ออกว่าอันไหนคือความฝันอันไหนคือความจริง ตอนที่มาถึงกองถ่ายผู้กำกับที่เล่าลือกันยังไม่มาตันหวายตรงไปยังห้องแต่งตัวทันที ช่างแต่งหน้าของกองถ่ายมีเยอะมากคนที่จัดมาให้ตันหวายเป็นผู้ชายวัยหนุ่มคนหนึ่ง เมื่อชายหนุ่มเห็นขอบตาดำของตันหวายก็หน้าดำคร่ำเครียดเดี๋ยวนั้นกรีดนิ้วเป็นดอกกล้วยไหมพลางร้องอุทานว่าทำเสียของหมดเธอไม่มีมากเหรอใต้ตาดำสาหัสขนาดนี้ไม่ใช่จะทำกันได้ในวันเดียวด้วยพระเจ้า เธอเป็นนักแสดงนะไม่ใช่โปรแกรมเมอร์ ตันหวายกระพริบตาปริบๆยิ้มถามว่าคุณกำลังแซวโปรแกรมเมอร์เหรอครับ Shut up ช่างแต่งหน้าทำเสียงฮึดฮัดอย่างโกรธเคืองแล้วหยิบคอนซีลเลอร์ขวดหนึ่งออกมาละเลงลงบนใบหน้าของเขา ตันหวายคิดไม่ถึงว่าการแต่งหน้าครั้งแรกของตนกลับเกิดขึ้นในสถานการณ์เช่นนี้ว่าแต่ช่างแต่งหน้าคนนี้มือหนักเกินไปจริงๆหน้าของเขาโดนถูขยี้จนเจ็บระบม ไม่ง่ายเลยกว่าจะแต่งหน้าเสร็จตันหวายนิ้วหน้าพอเดินออกประตูมาก็เจอเข้ากับตัวซวยอีกคน เยี่ยชิวเสียงของสุยยางแผ่วเบาแต่ตันหวายยังคงฟังได้ยิน ตันหวายกลอกตาขึ้นฟ้าก่อนคลี่รอยยิ้มที่ตนรู้สึกว่าอบอุ่นมากรบกวนหลีกทางให้ด้วยไม่ซื้อประกัน สุยหยาง มองหาทำเลห่างไกลผู้คนตันหวายพลิกเปิดบทละครพลางเริ่มต้นท่องบทพูดตันหวายเล่นเป็นนักแสดงชายสมทบออกฉากไม่เยอะแต่กลับเป็นตัวละครที่น่าประทับใจอย่างยิ่งถ้าหากแสดงได้ดีล่ะก็อาจจะมีโอกาสแจ้งเกิดคาดว่าน่าจะโกยแฟนคลับได้ไม่น้อย ตันหวายมั่นใจว่าตนแสดงละครไม่เป็นขอบตาดำของเขาเกิดจากการดูละครโทรทัศน์ตลอดทั้งคืนเพื่อเรียนรู้ทักษะการแสดงก่อนมากองถ่ายเดิมทียังไม่ชัดเจนหลังจากผ่านเมื่อคืนมาแล้วก็ระเบิดออกมาอย่างหมดเปลือก ตันหวายครั้งหนึ่งเคยคิดว่าระบบกำลังลงโทษตน นายให้เด็กจิตรกรรมที่ไม่มีทักษะการแสดงเลยไปคว้าฝันเป็นราชาวงการภาพยนตร์ทำไมนายไม่ไปขึ้นสวรรค์ซะเลยล่ะ ผู้กำกับผู้เขียนบทเห็นเริ่นตงหลิวเดินสูบบุหรี่เข้ามาก็รีบเข้าไปทักทายอย่างรวดเร็ว เริ่นตงหลิวพยักหน้ารับขยี้ดับบุหรี่ในมือพลางกวัดมองไปรอบๆขมวดคิ้วถามว่าเตรียมพร้อมกันหรือยัง มีอีก 2-3 คนกำลังแต่งหน้าค่ะ เริ่นตงหลิวผงกศีรษะก่อนจะเหลือบไปเห็นตันหวายที่ท่องบทอย่างเอาเป็นเอาตายอยู่มุมหนึ่ง เดินไปอยู่ข้างหลังตันหวายโดยไร้ซุ้มเสียงเริ่นตงหลิวมองคำพูด5ประโยคในบทละครพลางขมวดคิ้วมุ่น แค่บทพูด5ประโยคก็ต้องท่องด้วย ฉันแซ่เจียงชื่อเจียงหลี เหมยสู้เพราะว่าฉันชอบ ถูกต้องตอนนี้ตันหวายเคร่งเครียดจนเริ่มจะติดอ่างแล้ว เริ่นตงหลิวฟังไป2ประโยคก็ทนฟังต่อไม่ไหวจริงๆเอ่ยปากถามทันทีคุณไม่ได้จบปริญญาตรีด้านนี้หรอกหรือ ตันหวายตกใจเสียงที่ดังขึ้นกระทันหันจนขนลุกชันไปหมด รู้อยู่แล้วว่าต้องถูกถามคำถามแบบนี้ตันหวายจิตใจสงบนิ่งจนน่าแปลกใจก่อนหมุนตัวกลับอย่างสุขุมตันหวายพลันเอามือปิดหน้ากล่าวอย่างขมขื่น พูดตามความจริง ผมความจำเสื่อมแล้ว เริ่นตงหลิว อึดอัดอึดอัดจริงๆท่ามกลางบรรยากาศอันกระอักกระอ่วนเช่นนี้เองเริ่นตงหลิวก็หัวเราะออกเสียง ตันหวายที่เอามือปิดหน้าใบหูกระดิกคิดว่าเสียงหัวเราะฟังดูคุ้นเคยนิดหน่อย ติงท่านเจ้าของร่างเป้าหมายยึดครองของท่านปรากฏตัวแล้ว อะไรนะตันหวายตั้งสติไม่ทันเป้าหมายยึดครองทำไมยังมีเป้าหมายยึดครองอยู่อีก ทิ้งมือพรวดลงมาวินาทีที่มองเห็นเริ่นตงหลิวตันหวายก็นิ่งทื่อไปเขาจ้องคนตรงหน้าเขม็งโดยไม่พูดสักคำเดียวจ้องเอาจ้องเอาจนขอบตาเริ่มแดงก่ำแล้ว เริ่นตงหลิวตกใจกับปฏิกิริยาของตันหวายเขากระพริบตาปริดไฟเล็กบนเปลือกตาปรากฏอยู่เบื้องหน้าตันหวายแล้วพลุบหายไป ผมหน้าตาน่ากลัวมากหรือเริ่นตงหลิวถามน้ำเสียงเจอแววขบขันจางๆพูดตามตรงเขารู้สึกว่านักแสดงเด็กคนนี้เหมือนกระต่ายมากจริงๆถ้าจับคู่กับแครอทสักหัวจะยิ่งดีเลย ตันหวายสะบัดศีรษะสุดแรงสะบัดจนเริ่นตงหลิวชักกลัวว่าคอเขาจะบิดหักแล้ว คุณคิดว่าผมเป็นอย่างไรบ้างตันหวายหลุดปากพูดออกมา เริ่นตงหลิว คุณเป็นคนดีไหม ช่อง Ma Fang Si เวยยข้ามภพมาพบรัก ตอนที่38แก้แค้นโลกมายาเจ้าของร่างคนนี้เซ็งนิดหน่อย7กลิ่นคาวเลือดคลุ้งตลบไปทั่วห้องลับเงาร่างในความมืดมิดดุจดั่งภูตผีปีศาจกระตุ้นประสาทของทุกคนภายในห้องลับ เจียงหลีกำพู่กันในมือของตนเอาไว้แน่นพยายามย่างฝีเท้าของตนอย่างแผ่วเบาที่สุดเสียงกรีดร้องดังระงมมาจากสี่ด้านแปดทิศกระตุ้นประสาทอันเปราะบางของเจียงหลีอย่างต่อเนื่อง อยู่ที่นี่เขาราวกับกลายเป็นคนธรรมดาเพียงคนเดียวสิ่งมีชีวิตอื่นใดที่เขาผ่านพบเจอไม่ว่าคนหรือสัตว์ตัวเล็กจ้อยอ่อนแอล้วนอาจฉวยโอกาสจู่โจมเขาจนถึงแก่ความตาย ตึกตึกเสียงฝีเท้าที่ไม่รู้ว่าอยู่ทางทิศไหนดังมาจากข้างหลังเจียงหลีขนลุกขนพอง คัด เริ่นตงหลิวขมวดคิ้วขัดจังหวะการถ่ายทำฉาก ตันไหวที่รับบทเป็นเจียงหลีหัวใจพลันจุกขึ้นมาอยู่ที่คอหอยทันทีทันใดเวลา2 ชั่วโมงเขาถูกสั่งคัดไปแล้ว5 ครั้งทีมงานรอบข้างพลอยเดือดร้อนเพราะเขาจนแทบคลั่งกันหมดแล้ว สีหน้าไม่ได้เริ่นตงหลิวชี้มายังตันหวายคุณมากับผมหน่อยคนอื่นไปพักได้ สุยยังที่ร่วมแสดงในฉากเดียวกันมองตันหวายถูกเรียกตัวไปสายตาที่ทอดมองเขาฉายแววห่วงใย ความห่วงใยนี้ถูกเริ่นตงหลิวจับสังเกตได้เขายิ้มเย็นเยือกให้สุยยางทำไมคุณอยากมาด้วย สุยยางก้มหน้างุดไม่พูดจา เริ่นตงหลิวแค่นเสียงหัวเราะ เดินนำตันหวายเข้าไปในห้องพักด้านข้าง ตันหวายกลืนน้ำลายอึกทำหน้าอมทุกข์รอโดนสวดเขารู้สึกจุกในอกนิดหน่อยผู้ชายคนนี้เมื่อตอนเช้าเพิ่งจะยื่นบัตรคนดีให้เขาพอตกบ่ายก็ดุด่าเขาอยู่ตั้ง2 ชั่วโมง ขายหน้าก็ขายหน้าแต่เขากลับไม่ทุกข์ร้อนสักเท่าไหร่วันนี้ได้เจอกับคนคนนี้นับว่าเป็นเรื่องน่ายินดีที่สุดของเขาแล้ว เริ่นตงหลิวหน้าตาไม่เหมือนกับจวินเฉิงเลยแม้แต่นิดเดียวจวินเฉิงเปรียบเสมือนดั่งต้นไผ่ผนวกกับใบหน้าอันเยือกเย็นสูงส่งของเขาแล้วช่างทำให้รู้สึกว่าไม่อาจแตะต้องได้ส่วนเรื่องตงหลิวเขาก็เป็นต้นไผ่เหมือนกันทว่าไม่ใช่ต้นไผ่ที่เลี้ยงไว้ในลานบ้านกลับคล้ายว่าเติบโตอยู่ที่ริมหน้าผามากกว่ารังสีอำมหิตแผ่ซ่านออกมาจากตัวเขา แต่ไม่ว่าอย่างไรตันหวายยังคงจดจำได้เขาก็คือจวินเฉิงยิ่งไปกว่านั้นเขาถึงขนาดกล้าพนันเลยว่าเขาก็คือไปเย่จวินเฉิงคือไปเย่เริ่นตงหลิวคือไปเย่ส่วนคำชี้แจงจากระบบเขาจะถือว่ามันพูดซีซัวชั่วคราว ตั้งแต่เข้าห้องพักมาตันหวายก็เตรียมใจแล้วว่าตนคงจะโดนเริ่นตงหลิวด่าสาเสียเทเสียอีกยกใหญ่ แต่ว่าเริ่นตงหลิวไม่ทำเขาไม่ได้ดุด่าเขาเพียงแค่จุดบุหรี่ให้ตัวเองพ่นพวยพุ่งควันออกมาจางๆคุณรู้ไหมตลอดบ่ายนี้คุณทำผมเสียม้วนฟิล์มไปตั้งเท่าไหร่เริ่นตงหลิวเอ่ยถาม ตันหวายตะลึงงันขบกรามพลางเงยหน้าถาม500พอไหมว่าพลางล้วงเอาเงินสดที่มีอยู่เพียง500หยวนออกมาจากกระเป๋าของตน เริ่นตงหลิวสายตาจับจ้องไปที่เงิน500หยวนของตันหวายแล้วหัวเราะ หัวเราะจนตันหวายขนลุกเกรียวกราวไปทั้งตัว ตันหวายชักเริ่มสงสัยว่าเริ่นตงหลิวอาจจะโกรธตนจนหัวเราะ แต่เขาไม่เข้าใจว่าตนเอาเงินชดใช้ค่าม้วนฟิล์มให้เขาแล้วทำไมเขาถึงยังโกรธอยู่อีก ถึงแม้เขาจะเปลี่ยนบทบาทจากซีหนานอ๋องมาเป็นผู้กำกับกระทันหันความเป็นต้นฉบับลดลงมาบ้างเล็กน้อยแต่จะขี้เหนียวขนาดนี้ไม่ได้นะ แต่ช่างมันเถอะสุดท้ายแล้วก็เป็นภรรยาของตนอยู่ดีตันหวายปลอบใจตัวเอง เริ่นตงหลิวจ้องมองตันหวายมองตนด้วยสายตาหวาดกลัวจนกระทั่งจนใจจนกระทั่งหลงไหลทั้งอย่างนั้นเขาเลยนิ่งเงียบไป ประวัติของเยี่ยชิวเขาตรวจสอบจนรู้ชัดเจนทุกเรื่องแต่แรกแล้ว ดังนั้นเรื่องเขาเป็นเกย์ตนก็รับรู้เช่นกันว่าแต่เขาใช้สายตาแบบนี้มันหมายความว่าอย่างไร อารมณ์โกรธของเริ่นตงหลิวลดลงไปแล้วเขาตบบ่าของตันหวายในที่สุดก็ถอนหายใจเบาๆกล่าวว่าสุยยังไม่ใช่คนที่ควรค่าจะฝากฝังอะไรคุณจะได้พบคนที่เหมาะสมกับตัวเองจะอย่างไรคุณก็ห้ามตกหลุมรักผมเด็ดขาด เริ่นตงหลิวไม่ได้กล่าวออกไปแต่สายตาเปี่ยมล้นไปด้วยความในว่าคุณต้องเข้มแข็ง ไม่ใช่นะเมียจ๋าผมกับเขาไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันทั้งนั้นเมียจ๋าคุณฟังผมอธิบายก่อนนะจะตันหวายร้องตะโกนโดยไร้เสียงอยากจะตีอกชกหัวแทบตายไอ้ระบบสวะเอ้ยทำรักแรกของฉันพังพินาศหมด เริ่นตงหลิวไม่อยากเสียเวลาปลอบใจคนมากเกินไปจึงเอาก้นบุหรี่โยนลงที่เขี่ยบุหรี่เริ่นตงหลิวถามตันหวายเคยเจอเรื่องน่ากลัวอะไรบ้างไหม ช่อง Ma Fang Si เวยเยข้ามภพมาพบรัก ตอนที่39แก้แค้นโลกมายาเจ้าของร่างคนนี้เซ็งนิดหน่อย8เรื่องน่ากลัวจะว่าไปแล้วก็มีไม่น้อยเลยจริงๆตันหวายครุ่นคิดสักครู่รู้สึกว่าตนน่าจะยกตัวอย่างมาได้สักกระบุง ตอนอายุ3ขวบเขาตกใจกลัวมียักษ์ร้องเพลงได้ที่พ่อเขาเอากลับมาบ้านจนกลิ้งมุดเข้าไปใต้เตียงตอนอายุ10ขวบเขาถูกลูกพุดเดิ้ลตัวหนึ่งในซอยวิ่งไล่กวดไปหลายพันเมตรตอนอายุ15ทุกครั้งที่ทำการบ้านไม่เสร็จเขากลัวไม้เรียวของครูประจำชั้นเป็นที่สุดต่อมาภายหลังเรื่องที่เขากลัวที่สุดคือกลัวป่าเย่จะไม่ชอบตัวเอง ส่วนตอนนี้ตันหวายจ้องมองเริ่นตงหลิวตอนนี้กลัวว่าเขาจะหายไปอีกครั้ง ฉะนั้นตอนที่เริ่นตงหลิวถามเขาว่ามีเรื่องที่กลัวบ้างหรือไม่ตันหวายจึงพยักหน้าตอบว่ามีทันที มีเรื่องที่กลัวก็จัดการง่ายล่ะเริ่นตงหลิวพึงพอใจนักแสดงที่ดีจะต้องยึดถือตัวละครเป็นชีวิตของตัวเองในขณะที่ทำการแสดง เริ่นตงหลิวผุดลุกขึ้นนั่งบนโซฟาพลางเชิดคางใส่ตันหวายเจอเรื่องที่หวาดกลัวแล้วคุณถึงจะสามารถแสดงฉากนี้ได้ดีเจียงหลีเป็นนักศึกษาที่ไม่มีอาวุธติดมือขณะเผชิญหน้ากับความตายที่คุกคามเข้ามาในห้องลับเขาต่อต้านได้แต่ข่มความหวาดกลัวในใจเอาไว้ไม่ได้ ตันหวายกระพริบตาปริบๆลูบคางครุ่นคิดอยู่สักครู่ก่อนผงกหัวให้กับเริ่นตงหลิว เริ่นตงหลิวคลี่ยิ้มเข้าใจก็ดีแล้วเขาไม่อยากเสียเวลาตลอดทั้งบ่ายเพื่อฉากนี้ฉากเดียว หลังจากนั้น เริ่นตงหลิวเคลื่องบทละครทิ้งไปทันทีบทละครที่น่าสงสารร่วงตกลงสู่กองเลือดปลอมบนพื้นตายศพไม่ครบส่วน เยี่ยชิวไอ้ปี๊บโคตรพ่องเหอะ เอ็งเห็นปีศาจคลั่งฆ่าคนหรือเจอคนรักเอ็งกันแน่วะเริ่นตงหลิวโมโหจนสติขาดสะบั้นเหวี่ยงขาเตะใส่เก้าอี้จนเกิดเสียงโครมครามดังสนั่น เอ็งเห็นว่ามีคนจะฆ่าเอ็งเอ็งควรจะแสดงยังไงแล้วตอนนี้เอ็งแสดงเชี่ยไรอยู่วะเนี่ยกระเอยนกระหือรืออยากให้เขาฆ่าเอ็งใจจะขาดงั้นสิหา อารมณ์ร้ายของเริ่นตงหลิวเป็นที่เลื่องลือไปทั้งวงการเหล่าทีมงานที่ร่วมถ่ายทำกับเขาบ่อยครั้งรอบข้างล้วนเห็นกันจนชินตาแล้ว ตันหวายเม้มริมฝีปากอ้าปากอยากจะพูดบางอย่างแต่ก็พูดอะไรไม่ออกเช่นกันทั่วทั้งร่างแผ่รังสีแห่งความพ่ายแพ้สิ้นหวังอย่างเข้มข้น สุยยังอ้าปากค้างไม่กล้าพูดแทนตันหวายจริงๆได้แต่แกล้งนิ่งเป็นไปอยู่ด้านข้าง เห็นท่าทางหงอยเหงาเศร้าซึมของตันหวาย อารมณ์ โกรธของเริ่นตงหลิวก็พลันจุกอยู่ที่อกทันใดกระทั่งขัดใจก็ไม่รู้ว่าต้องขัดใจอย่างไรแล้ว ควานหาบุหรี่ในกระเป๋าของตนอย่างหงุดหงิดจู่ๆก็นึกขึ้นมาได้ว่าตอนนี้กำลังถ่ายทำสูบบุหรี่ไม่ได้เริ่นตงหลิวหัวเสียยิ่งกว่าเดิม ถ่ายฉากต่อไปก่อน เริ่นตงหลิวออกคำสั่งผู้คนรอบข้างต่างก็ผ่อนลมหายใจถ่ายทำฉากเดียวปาเข้าไปเกือบ3 ชั่วโมงแล้วยังไม่กระเตื้องอย่าว่าแต่ผู้กำกับเลยพวกเขาก็แทบจะเป็นบ้าไปตามกัน ตันหวายกัดริมฝีปากถูกรุมเร้าด้วยความหดหู่ผิดหวังอย่างมหาศาลเขาเกิดมาจนโตป่านนี้ยังไม่เคยสัมผัสการแสดงละครเลยสักนิดเดียวถึงแม้จะติวเข้มมาตลอดหลายวันแต่กลับไม่มีประโยชน์อะไรเลย เหลือบมองเริ่นตงหลิวที่จ้องจอมอนิเตอร์เขม็งอยู่ด้านหนึ่งจู่ๆตันหวายก็รู้สึกกลัวกลัวเริ่นตงหลิวจะคิดว่าตนเป็นคนไร้ประโยชน์ สุยยังเดินเข้ามาพอเห็นตันหวายที่จิตตกก็รู้สึกไม่สบายใจ สุยยังนาย ตันหวายเงยหน้าขึ้นมาพอเห็นสุยยางสีหน้าจิตตกก็หายวับไปกับตา ขอโทษทีนะตันหวายยิ้มพลางเว้นระยะห่างออกมาจากสุยยางไม่ทำบัตรเครดิตเหมือนกัน เฮ้อเฮ้อ ไอ้ประเภทเข้าหาแฟนเก่าหลังจากเลิกกันขอให้ทำประกันทำบัตรเครดิตนะเขาเห็นมานักต่อนักแล้ว ไม่ใช่ฉันไม่ได้มาขอให้นายทำประกันทำบัตรเครดิตสักหน่อยสุยยางที่มักถูกขัดจังหวะเสมอชักจะมีน้ำข้นมาบ้างแล้วฉันแค่อยากจะถามการแสดงของนายทำไมถึงชะงักไปครู่หนึ่งเป็นเพราะบาดแผลที่ฉันทำไว้กับนาย นายถึง ตันหวายนายเคยเห็นคนเขาถูกทำร้ายจนฝีมือการแสดงเขาแย่ลงด้วยหรือไง ฉีกยิ้มกว้างอย่างน่าระรื่นตันหวายสูดลมหายใจเข้าลึกๆถุย ไอ้พวกหงายไพ่เล่นกับความรู้สึกก่อนค่อยขายประกันทีหลังอย่างพวกนาย พ่อเห็นมาเยอะแล้วโว้ย